สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พี่ยามก็จะมาคุยเรื่องของสิ่งที่ชาวสวนจะต้องเตรียมพร้อมเพื่อการชักนำการออกดอก เนื่องจากตอนนี้ทางภาคตะวันออกเนี่ยก็เข้ามาถึงเดือนกันยายนแล้ว ในประสบการณ์ของปีผ่านมาเนี่ยชาวสวนก็จะได้ดอกกันช่วงตุลาพฤศจิกาธันวามกราอยู่ประมาณ4เดือนนั่นแหละครับแต่ละสวนที่ไม่สามารถจะได้ดอกพร้อมกันก็มีเหตุมีปัจจัยหลายๆอย่างคือไม่ใช่ว่าทำสวนมาเหมือนกันแล้วจะได้ดอกเหมือนกันจริงๆในชีวิตจริงไม่ใช่อย่างนั้นเลยบางสวนเนี่ยก็วางแผนทำสารไปตั้งแต่เดือนสิงหาบางสวนบอกว่าเดี๋ยวทำเดือนตุลาเพราะฉะนั้นช่วงนี้คนที่ทำสารไปแล้วเรื่องไม่ทำเนี่ยจะนึกถึงคำหนึ่งร่วมกันก็คือการสะสมอาหารคราวนี้คำว่าการสะสมอาหารหมายถึงอะไรการสะสมอาหารหมายถึงการที่ทำให้ต้นไม้เนี่ยสามารถที่จะสังเคราะห์แสงได้มากกว่าอัตราการหายใจสังเคราะห์แสงให้ได้มากกว่าอัตราการหายใจหมายความว่าไงครับหมายความว่ากระบวนการสังเคราะห์แสงเนี่ยเขาจะได้ใบที่มันแข็งเพราะว่ามีการสะสมแป้งสะสมคาร์โบไฮเดรตเราก็จะได้โครงสร้างใบที่แข็งมันหนาขึ้นอันนั้นน่ะก็คือเป็นภาษาง่ายๆที่จะบอกว่าโอ้เนี่ยต้นเขามีการสะสมอาหารเพื่อที่จะพร้อมรับการออกดอกแล้วนะถามว่าการสะสมอาหารเนี่ยอาหารจะสะสมได้อะเขาจะต้องมีกระบวนการสังเคราะห์แสงมากกว่าการหายใจคราวนี้กระบวนการหายใจของต้นไม้เอาไปเพื่ออะไร กระบวนการหายใจปกติต้นไม้หายใจ 24 ชั่วโมงแต่สังเคราะห์แสงได้เฉพาะช่วงเวลาที่มีแสงแล้วการสังเคราะห์แสงเนี่ยมันก็จะต้องมีแสงมีคาร์บอนไดออกไซด์มีน้ำมีธาตุอาหารมีคลอโรฟิลล์สีเขียวๆในใบถึงจะสังเคราะห์แสงได้ส่วนการหายใจเมื่อไหร่ที่เขาจะต้องมีการแตกชุดใบใหม่มีการแตกรากใหม่พวกนั้นน่ะต้องการกระบวนการหายใจที่มากขึ้นเพื่อเอาไปเผาผลาญอาหารที่มันสะสมไว้ในใบในกิ่งในรากเนี่ยแตกเป็นเซลล์ใหม่เพราะนั้นกระบวนการสะสมอาหารคือทำยังไงเขาจะไม่แตกชุดใบใหม่หรือแตกน้อยลงทำยังไงเขาจะแตกรากน้อยลง กระบวนการก็มีอยู่2อย่างที่เราทำกันก็คือทางแรกก็คือใช้ในเรื่องของธาตุอาหารกับทางที่2ก็คือใช้สารควบคุมการเจริญเติบโตพาโคบิโดโซนส่วนการใช้ธาตุอาหารเนี่ยมันมาจากองค์ความรู้ที่ว่าเมื่อพืชได้รับไนโตรเจน มากมีแสงมีอากาศมีน้ำเขาก็จะสามารถที่จะ ขยายกิ่งก้านใบแตกใบไนโตรเจนเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นคลอโรฟิลที่ใช้ในการสังเคราะห์แสงอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นตัวที่จะไปกระตุ้นการสร้างโปรตีนการสร้างอะมิโนซึ่งมันก็ถูกแปลงรูปเป็นร่างไปเป็นฮอร์โมนต่างๆพวกฮอร์โมนที่ใช้ในการเจริญเติบโตเนี่ยก็มาจากไนโตรเจนเพราะนั้นวิธีการในการคุมธาตุอาหารเขาถึงจะใช้ตัวไนโตรเจนเป็นตัวกำหนดอย่างช่วงที่เราทำชุดใบที่1เนี่ยเราต้องการให้เขาสร้างใบที่มีขนาดมากขึ้นมีโครงสร้างแข็งแรงมีขนาดใหญ่เราก็เพิ่มไนโตรเจนเข้าไปอย่างเช่น ratio ของปุ๋ย311หรือปลาเท้าก็จะเป็น16 30หรือ933แต่พอมาในชุดใบที่3ซึ่งเราต้องการสะสมเนี่ยเราก็ลดไนโตรเจนไป ซึ่งในการลดไนโตรเจนมันเป็นไปได้ทั้งการใช้ 8 42 กับ 5 10 10 เรื่องที่2ก็คือเรื่องของการใช้สารควบคุมการเจริญเติบโตหรือพาโคบิโตโซน พาโคบิโตโซนนะครับปริมาณการใช้ความเข้มข้นวิธีการใช้เนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพอากาศและต้องใช้ควบคู่กับการลดปุ๋ยหรือธาตุอาหารก็คือกระบวนการออกดอกต้นไม้เขาจะต้องมีการสะสมอาหารที่มากเพียงพอภาษาชาวสวนเรียกว่าไล่อาหารลงท้องกิ่งแล้วก็มีการงดการใช้อาหารไปในการพวกสร้างชุดใบสร้างรากหยุดการเจริญเติบโตทางกิ่งก้านใบทางลำต้นเพราะนั้นเวลาที่เราใช้พาโคบิโตโซนเนี่ยสิ่งที่เราสังเกตเห็นก็คือว่าการแตกข้อใบเขาจะเล็กจะสั้นนะครับส่วนการแตกรากรากจะเป็นปมเพื่องดการกินน้ำกินอาหารเพราะนั้นเนี่ยปัจจุบันนี้การใช้พาโคบิโตโซนก็เป็นที่พิสูจน์กันมาหลายสิบปีแล้วล่ะว่ามันสามารถจะทำให้ทุเรียนออกดอกได้แต่ชาวสวนจะต้องให้ความสำคัญกับการ balance ระหว่างสารควบคุมการเจริญเติบโตกับธาตุอาหารภายในต้นเพราะอะไรครับเพราะว่าในสภาพที่อากาศมันร้อนแรงเนี่ยบางทีเรามุ่งที่จะไปลดการเติบโตทางกิ่งก้านใบขณะเดียวกันต้นไม้เนี่ยเขาอยู่ในสภาพอากาศร้อนเนี่ยบางทีเขาจะต้องมีการใช้อาหารที่สะสมในต้นเนี่ยไปใช้ในกระบวนการหายใจเพราะว่ายิ่งร้อนเนี่ยยิ่งหายใจเยอะ ยิ่งต้นไม้มีการคายน้ำมากก็ยิ่งหายใจมากยิ่งมีการคายน้ำมากก็อ่อนเพลียก็ต้องใช้อาหารที่สะสมในต้นมากปีที่ผ่านมาเนี่ยเจอหลายสวนเลยครับที่ไม่ได้ทำสมดุลระหว่างพาโคบิโตโซนกับธาตุอาหารก็คือมัวแต่กักเก็บน้ำมัวแต่อดไม่ใส่ปุ๋ย กลัวว่าใบเขาจะแตกกลัวว่ามันจะได้ใบมากกว่าได้ดอกสุดท้ายก็ไม่ได้ทั้งใบทั้งดอกเลยแล้วต้นก็โทรมด้วยเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยพี่ยามคิดว่าเพื่อนชาวสวนนะครับต้องให้ความสำคัญระหว่างสมดุลของการใช้สารควบคุมการเจริญเติบโตแล้วก็การจัดการธาตุอาหารในใบให้มากขึ้นโดยเฉพาะในสภาพอากาศแปรปรวนร้อนแรงแบบนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ